มาเป็นนายกมาเป็นนางแบบมาเป็นนายกมาฝึกงานมาเป็นนายก มาเป็นคนที่พยายามจะสวยมาเป็นนายกมาเป็นคนอวดผัวมาเป็นนายกมาเป็นคนอวดลูกมาเป็นนายกมาเป็นคนเชียร์พ่อมาเป็นนายกมาเป็นคน support พ่อ มาเป็นคน support พ่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่งโดยที่ไม่มีกฎหมายกำหนดยามบุญมากาไก่ กลายเป็นหงส์ยามบุญหลงหงส์ก็เป็นกาหน้าฉงนยามบุญมานั้นหมูหมาก็กลายเป็นคนยามบุญหล่นคนหน้าจังไดก็เป็นรัฐมนตรีคนหน้าจังไดก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนหน้าจังไดก็เป็นผู้มีบารมีคนหน้าจังไดก็ได้บริหารสัตว์บริหารบ้านเมืองคนหน้าจังไดก็มีคนนับนือนับทานับคนหน้าจังไดก็ได้มีคนแห่แหนแตนแต่ถ้าเกิดขนไปคนจังไดก็ขนไปขนไปขนได้คนละสามร้อยห้าร้อยแม่งก่อนจะไปนั่งปบมือโอ้จังสั่นละละมงหน้าห่านอืมมึงเถียงกูสิว่ามึงไม่ได้ขนคนไปอ่ะ อุดรขอนแก่นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไรรวมทั้งเชียงรายแพร่น่านพะเยามึงถามกูสิ มึงแน่ใจนะมึงไม่ได้ขนมึงกล้าสาบานไหมสาบานสาบานไหมว่ามึงไม่ได้ขนคนไปอ่ะมึงจะเอาอะไรกับองค์ประกอบปรบมือแปะแปะทั้งหมดล้วนขน ทั้งหมดล้วนขนมึงเชื่อกูเด มึงอยากพิสูจน์ไหมล่ะแน่จริงมึงฟ้องกูมาเลยเดี๋ยวกูไปรีไปร้องเรียนที่เดี๋ยวกูไปกกตเองมึงฟ้องกูมาเลยอบจทุกจังหวัดที่มึงแข่งขันน่ะ แน่จริงมึงมึงมึงเรียกมึงฟ้องกูมาเลยว่ากูเนี่ยกล่าวหาว่ามึงขนกูจะได้พิสูจน์ว่ามึงขนอย่างไร จังสั้นละ มึงก็ฟ้องกูมาเลยเดี๋ยวกูไปเป็นพยานเองแล้วกูก็จะเอาอีพวกเนี่ยที่ไปนั่งนั่นละเออห้าพันเจ็ดพันกูได้แน่นอนมึงไม่ต้องห่วงหรอกมึงคุมป๊อกได้แค่กำนันส่วนกูเนี่ยไปถึงหลักย่าไอคนที่นั่งปรบมือบางคนได้ตังบางคนไม่ได้ตังส่วนใหญ่ได้ตังมึงเถียงกูสิว่ามึงไม่ได้ขน กูดรมัลลิกาแต่กูไม่ใช่กกตส่วนกกตจะมีปัญญาในการจับมึงหรือไม่นั้นมันแล้วแต่ปัญญาของกกตส่วนกกตมันก็เป็นคนเหมือนกันมีหน้าที่เหมือนกันแต่กกตก็มีความเป็นห่วงสวัสดิภาพสวัสดิการชีวิตของตัวเองเหมือนกันอยากจะเป็นกกตเป็นจนแก่ตายเพราะฉะนั้นการเป็นกกตมันก็เลยถ้าเกิดไม่มีใครร้องเรียนถ้าเกิดไม่มีกกตประจำจังหวัดยิ่งยิ่งไปกันใหญ่กกตประจำจังหวัดเนี่ยโอ้โหกูเจอมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยตั้งแต่กูอายุยี่สิบเก้าแล้วกกตประจำจังหวัดตอนนี้มันวีกกตประจำจังหวัดตั้งแต่สมัยดรมัลลิกาเลือกตั้งครั้งแรกนะตอนนี้มันป่วยตุยไปหมดแล้วไอ้คนแรกไอ้คนแรกที่มันไอ้ไอ้มึงรู้ไหมไอ้กกตประจำจังหวัดอะจังหวัดพะเยากูพูดได้เลยกูพูดได้เลยจังหวัดพะเยาอะการเลือกตั้งครั้งแรกของกกตมีกกตบางคนเนี่ยนะควบคุมเอาตำรวจเอาเจ้าหน้าที่เอาอะไรต่างๆตอนนั้นกำลังแบบไทยรัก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 ใครเนี่ยนะแหมมัน powerful มากใช่ไหมเออแล้วนั้นก็สู้กับไทยรักใครใช่ไหมจากนั้นอีกกตมันคุมบางเหียนเลยนะมันไปคุมเลยนะ รถคันนี้อ่ะมันมันบอกว่ารถรถรถแห่หาเสียงดรมัลลิการถคันนี้ขนตังรถคันนี้ขนตังแล้วขนตังพอเอาไปถึงปุ๊บแม่งตรวจค้นไม่มีตังสักบาทหนึ่งเพราะแต่ละคนเนี่ย หาเช้ากินค่ำทั้งนั้นแหละที่ไปขนที่ที่ไปเพราะว่าฉันจ้างแค่วันละพันห้าใช่ไหมล่ะจ้างแค่พันวันละพันห้าแต่ละคนก็มีมีตังแม่ง ช่างจากเอาช่องสามห้าเจ็ดเก้ามาแม่งชื่อบื้อ พวกนักข่าวทีวีสติงเกอร์ต่างจังหวัดมายืนสมึงสมึงถึงอ่ะยืนแม่งทำตามที่เขาสั่งหมดปึ้งปึ้งปึ้งไม่หาข้อเท็จจริงหาอะไรสักอย่างถ่าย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 นั่นแหละ นั่นแหละ กกต นั่นแหละกกต มึงเถียงกูซิว่าไม่ใช่มึงเถียงกูนะมึงเถียงกูซิไม่ใช่กกตแต่ละจังหวัดมึงเถียงกูซิว่าไม่ใช่เดี๋ยวกูไปสู้ของมึงเอง วันวันใช้ภาษีประชาชนเป็นภาษี วันวันเนี่ยแดกข้าวแดกกาแฟทำงานไปวันวัน และวันวันเนี่ยก็ไม่เคยที่จะทำให้กระบวนการกฎหมายเป็นกฎหมายวันวันเนี่ยหาแต่ว่าสวัสดิภาพสวัสดิการว่ามึงจะอยู่ได้อย่างดีแล้วไม่ไปขัดใจใครวันวันมึงทำแค่นั้นแต่มึงไม่ได้ทำหน้าที่มึงเถียงกูซิว่าไม่จริง กกตจังหวัดไหนก็ได้มึงเถียงกูมาว่าไม่จริงแล้วเดี๋ยวกูจะไปพิสูจน์ว่าไอ้ที่กูพูดนี่หมิ่นประมาทมึงเนี่ยตรงไหนที่กูหมิ่นประมาทและที่กูหมิ่นประมาทมึงเนี่ยข้อไหนที่เป็นข้อเท็จจริงเดี๋ยวกูขึ้นศาลเองแล้วมึงเชื่อไหมคำบรรยายในชั้นศาลน่ะจะแฉพวกมึงทั้งหมดเพราะกูจะเอาชาวบ้านไปขึ้นพยานมึงรู้อยู่แล้วว่าขนคนไปฟังขนาดนี้เก้าอี้เก้าอี้เตรียมไว้ห้าพัน มึงรู้ได้ยังไงมึงจะต้องเตรียมเก้าอี้ห้าพันเพราะมึงขนไงมึงจึงรู้ว่าจะต้องเตรียมเก้าอี้ห้าพัน มึงรู้อยู่แล้วว่ามึงต้องเตรียมเก้าอี้ประมาณ สองพัน เพราะมึงขนไงมึงจึงรู้ว่ามึงจะต้องเตรียมเก้าอี้ สองพัน ที่เหลือถ้าเกิดล้นล้นเก้าอี้ออกไปมึงก็บอกว่ามึงไม่จ่ายตังค์เพราะมึงไม่ได้ขนมา มึงไปฟังอีป้านั่นสิ มึงเถียงกูสิว่าไม่จริงมึงช่วยเถียงกูหน่อยว่าไม่จริง กูจะได้ถอนงอกกกตแม่งทุกจังหวัดไปเลย เขาให้คุณมาทำหน้าที่คุณจงทำหน้าที่ค่ะกกตคณะกรรมการการเลือกตั้งมึงเป็นคณะกรรมการองค์กรอิสระอีควายไม่ใช่เป็นลูกกะโหลกใครไม่ใช่เป็นลูกกระโปกใคร ไม่ใช่นั่งเซ่อจนกระทั่งเกษียณราชการควายสตวงอยู่ทำไมอ่ะในเมื่อไอ้ผู้ช่วยหาเสียงนั่นน่ะเดินทุกเวทีปราศัยทุกเวทีผิดทุกเวทีแอบอ้างทุกเวทีกล่าวถึงพระเจ้าอยู่หัวเกือบทุกเวทีมึงยังเดินเซ่ออยู่ได้ประธานกรรมการการเลือกตั้งในฐานะที่เราอ่ะเคยเจอกันในสภาเราเคยสวัสดีกันในขณะที่เราเคยนั่งกินกาแฟด้วยกัน หน้าท่านมองไปมากเลยนะท่านประธานกกต สุดท้ายก่อนเกษียณท่านควรจะสร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติท่านประธานกกตหน้าท่านเป็นฝ้ามากเลยนะเดี๋ยวดิฉันจะส่งครีมแก้ฝ้าเนี่ยไปให้ท่านใช้เลยนะคะราคาไม่ถึง สามพัน บาทท่านสามารถรับได้ค่ะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทดิฉันจะส่งไปให้ท่านใช้เลยค่ะฟรีฟรี เดี๋ยวจะฝากอาจารย์วันชัยไปให้นะคะท่านประธานกกตฟรีฟรีใช้ไปเลยค่ะ ค่ะแต่ท่านช่วยสร้างคุณประโยชน์ก่อนเกษียณราชการได้ไหมคะ อีหน้าเหลี่ยมเดินทุกเวทีผิดทุกเวทีปราศัยทุกเวทีผิดทุกเวทีมันไม่ได้ผิดตรงที่ว่ามันเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้หรือไม่มันผิดตรงที่ว่ามันแอบอ้างมันใช้ชื่อมันใช้เรื่องพระเจ้าแผ่นดินไปหาเสียงในหลายเวที คุณพี่จะนั่งดูมันพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนั้นหรือคะประธานกกตไม่ขยับเลขากกตอิสวัยบุญมีแสวงบุญมาอะไรสักอย่างหนึ่งกูก็จำชื่อไม่ได้หรอกหน้าดำเหียกแล้วก็เป็นฝ้าเท่ากันลงพื้นที่มากเหรอคะท่านฝ้าเต็มหน้าเลยดำกระด่างกระดอกกระเดี่ยสรุปเลยนะคะดิฉันเนี่ยนะคะแสวงบุญมาสวีบุญมีเดี๋ยวดิฉันจะฝากอีนุไปให้นะคะดิฉันจะฝากอีนักข่าวอีนุเพื่อนฉันอะช่องเก้าดิฉันฝากไปให้นะคะเอาอีนี่ไปถูหน้าค่ะท่านขาถูให้หมดนะนะคะหน้าท่านจะได้ไม่เป็นฝ้านะคะท่านขาใกล้เกษียณราชการแล้วหน้าเป็นฝ้ามากเกินไปไม่ดีค่ะแต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะท่านรับไปเถอะค่ะไม่เกิน สามพัน ท่านรับได้ค่ะดิฉันมอบเป็นของขวัญปีวันตรุษจีนนะคะวาเลนไทน์มอบให้ค่ะ เอาไปถูหนังหน้านะคะหน้าท่านจะได้หายเหี่ยหายดำแต่ท่านหน้าช่วยทำหน้าสดชื่นแล้วก็ต้อนรับประชาชนตอบคำถามประชาชนว่าไอ้หน้าเหลี่ยมที่ไปขึ้นเวทีปราศัยแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยนะคะท่านคะ ท่านจะไม่มีการไปเอาความผิดกับมันเลยจะรอให้ประชาชนฟ้องอย่างเดียวเหรอคะ จะรอให้ประชาชนหาหลักฐานอย่างเดียวเหรอคะ ท่านจะไม่ฟ้องมันเลยเหรอคะท่านจะไม่ทำหน้าที่เลยเหรอคะแล้วกกตแต่ละจังหวัดเนี่ยนั่งเป็นสักกระเบืออยู่อย่างนั้นเหรอคะท่านคะอ่ะดิฉันขออนุญาตสงสัยแล้วก็ถามจริงๆค่ะในฐานะที่ดิฉันเนี่ยจ่ายภาษีแวตแม่งทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนภาษีแวตที่ดิฉันจ่ายเป็นเงินภาษีของพวกคุณทั้งนั้นละค่ะ ดิฉันจ่ายเงินจ้างพวกคุณทำงานค่ะดิฉันเป็นผู้จ่ายภาษีแวตทุกเดือนจ่ายภาษีประจำปีทุกปีเพราะฉะนั้นแปลว่าดิฉันเป็นเจ้าของประเทศหนึ่งในนั้นค่ะหนึ่งในนั้นของคนที่จ่ายภาษีค่ะใครที่ไม่จ่ายภาษีมึงอย่าสะเอะค่ะมึงอย่ามาสะเอะไอ้พวกเสื้อแดงมึงไม่จ่ายภาษีมึงอย่าสะเอะมึงไม่ได้จ่ายภาษีภาษีแวตรายเดือนมึงอย่าสะเอะมึงอะแค่ซื้อมาม่าแดกแล้วบอกว่าภาษีแวตอยู่ในนั้นแล้วมึงอย่าสะเอะค่ะอีเสื้อแดงมึงอย่าสะเอะนะคะดิฉันอยากจะบอกท่านกกตและประธานกกตทั้งหลายว่าท่านขาคนเขาดูหมิ่นดูแคลนกฎหมายคนเขาดูหมิ่นดูแคลนกฎหมายมากคนเขาดูหมิ่นดูแคลนศักยภาพของพวกท่านมากพวกท่านจะมานั่ง หูหนาตาเล่ออยู่อย่างนั้นมันไม่ได้นะคะพวกท่านจะมานั่งหูหนาตาเล่อจนกระทั่งไปนั่งเลี้ยงหลานไม่ได้นะคะท่านควรจะต้องแสดงศักยภาพ skill ของท่านพอจะมีไหมคะท่านควรต้องแสดงออกมาศักยภาพของท่านต้องแสดงออกมาค่ะท่านอย่าไปทำเป็นสามหมาสามหมาหน้าห่วงเอ้ยไม่ใช่สามหนาหน้าห่วงเอ้ยไม่ใช่สามหนาห้าห่วงท่านอย่าทำตัวเป็นพวกหน้าหนาสามหนาห้าห่วงแล้วก็ติดคุกคนละสองสามปีจนกระทั่งตายนะคะ มันเหมือนกับกกตสมัยก่อนตอนที่ไปช่วยทักษิณแซ่อวยแล้วก็ติดคุกคนละสามสี่ปีอ่ะอย่าทำอย่างนั้นนะคะท่านกรุณาอย่าทำอย่างนั้นนะคะท่านคลิปทั้งหมดนี้ทุกคนดูดค่ะประมาณ สองสาม ทีเมื่อกี้นี้สาม สาม สี่ ห้านาทีเมื่อกี้นี้ทุกคนดูดตรงนั้นและส่งไปให้กกตหน่อยนะคะขอบพระคุณมากค่ะโอเคค่ะคลิปเมื่อกี้ดูดไปหนึ่งคลิปค่ะและไปส่งให้กกตด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณจริงๆค่ะทักษิณแซ่อวยไม่ใช่พระเจ้าของประเทศนี้ค่ะ ทักษิณแซ่อวยไม่ใช่พระเจ้าของประเทศนี้ค่ะ ตระกูลชิน ไม่ใช่บุคคลที่จะทรงอิทธิพลในประเทศนี้ค่ะและตระกูลชินตระกูลแซ่อวย ไม่ได้มีฐานันดรขี้หมาหมกอะไรค่ะ ไม่ได้มีฐานันดรขี้หมาหมกอะไรเข้าใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหยุดเกรงใจทำตามกฎหมายอย่าซื่อบื้ออย่าควายอย่าเป็นลูกกะโล่ เขาไม่ใช่เป็นราชสกุลขี้หมาหมกอะไรเลยค่ะ ไม่ใช่ราชสกุลขี้หมาหมกอะไรเลยที่จะต้องไปนั่งเกรงใจค่ะเพราะฉะนั้นอิตระกูลแซ่อวยไม่ใช่ราชสกุลที่คุณจะต้องไปเกรงใจเข้าใจใช่ไหมคะท่านข้าราชการและกกตทั้งหลาย ไม่ใช่พระเจ้าที่มึงจะต้องไปกราบตีนไม่ใช่พระเจ้าที่พวกมึงจะต้องไปนั่งไหว้นั่งสานั่งสวัสดีคารวะทุกรอบของงานเทศกาลปีค่ะเพราะฉะนั้น ต้องกราบต้องขออนุญาตกราบเรียนผู้ที่มีหน้าที่ในการที่จะต้องจรรโลงกฎหมายทุกคนนะคะว่า เรานับถือพระเทพเจ้าเรานับถือพระเจ้าองค์เดียวกันหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมึงจะไปนับถือแซ่อวยเป็นพระเจ้าเราจะเข้ากันไม่ได้เพราะเรานับถือพระเจ้าคนละองค์นะคะเพราะฉะนั้นอีแซ่อวยไม่ใช่พระเจ้าอีกองค์หนึ่งที่มึงจะต้องไปกราบตีนเข้าใจที่พูดไหมตระกูลแซ่อวยไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่คณะบริวารหวานเครือที่มึงจะต้องไปกราบตีนอีกคณะหนึ่งเข้าใจใช่ไหมคะ แล้วกรณีที่มันเปิดนะคะมันขึ้นทุกเวทีแล้วมันแอบอ้างแอบอ้างแอบอ้างแล้วก็ไปถ่ายรูปมากับสถาบันสำคัญนะคะไปแอบไปแอบอ้างมาถ่ายรูปตรงนั้นตรงนี้แล้วก็เอามาพูดเอามาพูดผมกลับมาเพราะว่าผมกลับมาเพราะว่าผมกลับมาเพราะว่าผมกลับมาจะทำงานให้ผมกลับมาทั้งหมดแอบอ้างทั้งสิ้นค่ะ มึงแอบอ้างค่ะคำถามก็คือการแอบอ้างแบบนี้ ไม่ว่าการการอ้างนั้นจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ตามแต่แต่ผิดกฎหมายเลือกตั้งค่ะกกตนั่งทับตดอยู่ทำไมอะคะต้องจับมันค่ะและต้องดำเนินคดีกับมันค่ะไม่ต้องรอให้คนร้องค่ะคนนั้นแอบอ้างเพื่อเอาเปรียบการเลือกตั้งอบจค่ะทั้งหมดนั้นใบแดงค่ะและทั้งหมดนั้นนอกจากจะใบแดงแล้วก็คือจะต้องโดนยุบพรรคเพื่อควายค่ะต้องยุบพรรคเพื่อควายค่ะถ้าไม่ยุบพรรคเพื่อควายอีกแป๊บหนึ่งเพื่อควายกับเพื่อไก่เพื่อควายกับกุ๊กไก่มันจะไปผสมโลงกันล่าสุดมันก็ featuring กันอยู่ที่ลำปางมันก็ featuring กันไปแล้วคู่นึงนะคะ ได้เสียเป็นเมียผัวกันเรียบร้อยแต่งงานเออกระเกิกไกลมากเลยค่ะนั่นแหละค่ะพวกมันจริตเดียวกันเชื่อฉันเถอะค่ะนะคะตามนั่นละค่ะจังสั้นนะคะสูโอเคนะคะค่ะจังสั้นละค่ะค่ะอืม มีหลายคนถามบอกว่ากรณีศาลอาญาอนุญาตให้แซ่อวยไปต่างประเทศได้เนื่องจากว่าแซ่อวยพยายามมาตลอดเลยค่ะตอนแรกเนี่ย จะขอไปดูไบบอกว่าอ้างไปประชุมนู่นประชุมนี่ปรากฏศาลไม่อนุญาตเพราะเคยหนี ศาลก็เลยไม่อนุญาต จากนั้นปุ๊บทนายของแซ่อวยทำเรื่องอีกขออนุญาตศาลไปต่างประเทศแต่รอบนี้เนี่ยปรากฏไปอ้างว่าตัวเองเนี่ยได้รับการแต่งตั้งจาก นายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนซึ่งไอ้นั่นก็คอร์รัปชันประเทศมันมาเหมือนกันและเป็นคดีมาเหมือนกันค่ะนิสัยคล้ายๆกันจากนั้นปุ๊บอนุญาต ไปต่างประเทศเพื่อไปประชุมกับ นายกมาเลเซียเนื่องจากนายกมาเลเซียเป็นประธานอาเซียนก็เลยจะไปประชุมเรื่องอาเซียนเนื่องจากเป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียนนายกมาเลเซียค่ะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศมึงค่ะแต่ว่าไปเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีประเทศข้างบ้านค่ะปกติก็ไม่ได้ค่อยมีใครทำหรอกนะคะเพราะส่วนใหญ่เขาก็นิสัยดีในการจรรโลงไว้ซึ่งวิถีแล้วก็วัฒนธรรมจรรยามารยาทกาลเทศะเราเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันเราไม่สมควรหรอกค่ะในการที่จะไปเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีอีกประเทศหนึ่งแต่อีนี่ล่อไปสองประเทศแล้วนะคะค่ะ ล่าสุดปรากฏว่าศาลอนุญาตโดยมีเงินประกันห้าล้านบาทห้าล้านบาทค่ะศาลประกันให้ออกนอกประเทศได้ค่ะศาลท่านก็ประกันให้ออกนอกประเทศได้ค่ะไปต่างประเทศได้ค่ะการไปต่างประเทศของทักษิณแซ่อวยอันเนื่องมาจากข้อที่หนึ่งศาลท่านวิเคราะห์นะคะบอกว่าภารกิจที่ไปโดยการอ้างเอกสารนะคะจากนะคะอ่า ประธานอาเซียนก็คือนะคะนายกมาเลเซียบอกว่าจะต้องไปประชุมกันเรื่องเกี่ยวกับอาเซียนจึงขอเชิญท่านที่ปรึกษาท่านที่ปรึกษาก็คือแซ่อวยนะคะทักษิณแซ่อวยไปประชุมร่วมด้วยมีเอกสารมาค่ะศาลท่านจึงเห็นว่าเออเป็นประโยชน์ล่าสุดไม่ใช่แค่นั้นนะคะเอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศกูเนี่ยแหละค่ะ ใครนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่แดกภาษีที่พวกกูเนี่ยชำระเงินให้เนี่ยแหละค่ะไปเป็นพยานให้กับทักษิณแซ่อวยว่าการไปเดินทางต่างประเทศในการไปประชุมอาเซียนนั้นเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไปการันตีและเป็นพยานในชั้นศาลค่ะค่ะนั่นล่ะค่ะศาลก็เลยอนุญาตโดยละม่อมค่ะ ค่ะศาลท่านอนุญาตเพราะว่ามีเหตุมีผลค่ะแล้วก็มีข้าราชการระดับสูงสูงลิ่วสูงที่สุดระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปเป็นพยานให้กับทักษิณแซ่อวยว่าคนนี้เป็นประโยชน์สำหรับการประชุมอาเซียนและจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยให้ให้ให้การต่อชั้นศาลกระบวนการประมาณศาลท่านก็บอกว่าเออถ้ามึงมาขนาดนี้ก็อนุญาตไปเถอะโดยมีวงเงินประกันห้าล้านบาทค่ะและตอนนี้นะคะทักษิณแซ่อวยก็ได้ใบอนุญาตจากศาลสถิตยุติธรรมค่ะได้เดินทางไปต่างประเทศค่ะส่วนเดินทางไปต่างประเทศใช้เวลาประมาณประชุมหนึ่งวันนะคะแล้วก็ไปหนึ่งวันแล้วก็พักผ่อนหนึ่งวันสามวันต้องกลับมาส่วนจะกลับหรือไม่นั้น เออ <laughs> ส่วนจะกลับหรือไม่นั้น เออ ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรามีเงินประกันไว้ห้าล้านแล้วก็แค่ ถ้าหนีไปแล้วไม่กลับอีกมาก็แค่ยึดเงินห้าล้านไว้ แค่นั้นนะคะ ท่านก็พิจารณาตามเหตุและผลอันเป็นสมควรละเลิกแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นความพยายามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศถ้ามึงจะด่ามึงไปด่ารัฐมนตรีต่างประเทศค่ะ อีนี่เป็นนักโทษอีนี่เป็นนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศมึงไปเป็นพยานให้กับนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองออกนอกประเทศถ้าเกิดว่าอีนี่หนีไปจริงๆอีรัฐมนตรีต่างประเทศจะลาออกไหมเฮ้ยมึงลองถามแซ่อวยนี่หนีไปจริงๆแล้วไม่กลับมาอีรัฐมนตรีต่างประเทศต้องลาออกนะคะต้องลาออกเพื่อรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะเข้าใจใช่ไหมคะเป็นเมียของท่านอดีตทูตนอกแถวคนนี้แล้วก็ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศมึงกรุณาไปบอกไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศคนนี้ด้วยนะคะที่เป็นขี้ข้าหรือเปล่าขี้ข้าหรือเปล่าขี้ข้าหรือเปล่าค่ะท่านเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศหรือท่านเป็นขี้ข้าหรือเปล่า ดิฉันไม่ต้องไม่ต้องส่งทนายมาหาดิฉันนะคะดิฉันแค่สงสัยว่าเป็นขี้ข้าหรือเปล่าเป็นขี้คอกหรือเปล่าดิฉันแค่พูดอย่างนี้นะคะดิฉันแค่สงสัยเพราะฉะนั้นคำสงสัยแล้วก็ question mark ทนายบอกว่าสามารถที่จะวิจารณ์วิจัยได้ค่ะและรัฐมนตรีถูกวิจารณ์วิจัยได้ค่ะไม่ต้องส่งทนายมานะคะถ้าเกิดมึงส่งทนายมากูส่งทนายกลับแล้วกูจะเอาข้อหามึงอย่างหนักข้อด้วย เราไม่ได้เป็นขี้ข้าเราไม่ได้เป็นขี้คอกใช่ไหมคะเมื่อเราไม่ได้เป็นขี้ข้าและเราก็ไม่ได้เป็นขี้คอกแต่เราเนี่ยเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินตามราชกิจจานุเบกษากำหนดตามกฎหมายเราไปเป็นพยานให้ไอคนที่เป็นโดนคดีหนึ่งสองออกนอกประเทศไม่ได้เราเอาตำแหน่งรัฐมนตรีไปเป็นพยานหาพ่อมึงเหรอคะ เราเป็นรัฐมนตรีอยู่ดีๆเราเป็นอดีตท่านทูตนอกแถวอยู่ดีๆแล้วเราเนี่ยเอาตำแหน่งรัฐมนตรีไปเป็นการันตีเขาหาพ่อมึงเหรอคะ เราอยู่ในกระทรวงที่เป็นผู้ดีมากกระทรวงเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศนี่นะเป็นกระทรวงที่ลูกท่านหลานท่านเป็นกระทรวงที่เจ้าตั้งขึ้นเพื่อที่จะเจรจาความกับต่างประเทศเพื่อการค้าเพื่อการขายเพื่อการทูตไม่ใช่เป็นกระทรวงที่จะต้องไปนั่งเสิร์ฟไวน์ใครท่านทราบใช่ไหมคะ กระทรวงการต่างประเทศเป็นกระทรวงที่นะคะเอาลูกพอดีไปเนี่ยอยู่เนี่ยตั้งแต่ก้อนแต่ออกแล้วตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าท่านตั้งกระทรวงเนี่ยนะท่านก็จะเลือกคนดีๆทั้งนั้นแหละไปอยู่เพราะฉะนั้นพวกท่านทูตท่านทอยอะไรต่างๆที่ได้เป็นรัฐมนตรีการต่างประเทศเนี่ยเพราะเขาเนี่ยแต่ละยุคแต่ละสมัยถ้าใช้คนให้เป็นก็เป็นแต่ถ้าเกิดท่านเป็นทูตนอกแถวแล้วท่านเนี่ยก็จะทำตัวทำให้ประชาชนสงสัยว่าท่านจะเป็นขี้ข้าของไอ้ผู้ขี้คอกนี้หรือเปล่าเนี่ยดิฉันขออนุญาตกราบเรียนถามเฉยๆนะคะดิฉันก็จำชื่อท่านไม่ได้จริงๆนะคะจำชื่อไม่ได้จริงๆประชาชนก็ไม่รู้จักท่านเลยค่ะประชาชนจะรู้จักท่านก็ต่อเมื่อท่านมาเป็นพยานให้กับอีทักษิณแซ่อวยเพื่อออกนอกประเทศได้เนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะจบไปอีกหนึ่งเรื่องนะคะทั้งหมดกรุณาดูดคลิปนี้ทั้งคลิปไปให้กับท่านทูตนอกแถวรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยค่ะมึงสู้มากูสู้กลับเชิญเลยนะคะ
ดูเรื่องการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามชายแดนประเทศไทยอะครับผมทางกตไม่ได้ทราบเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ไม่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของทางกระทรวง ยุติธรรม นะที่เขามีการติดต่อกันซึ่งในในท้ายที่สุดแล้ว ก็คงจะมีการคุยกันในภาพรวมอย่างที่ผมบอกอะผมก็อยากเห็นบูรณาการทุกอย่างร่วมกันนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติอย่างกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเราดูในเรื่องของการต่างประเทศในเรื่องปฏิบัติก็ต้องฟังทางกระทรวงการต่างกระทรวงยุติธรรม ตำรวจทหารที่เป็นหน้าที่ในการปฏิบัติอาจจะบูรณาการยังไงจะจะจะช่วยเหลือกันยังไงก็ก็ก็คงต้องมีการพูดกัน
คือทางสสฝ่ายค้านเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเรื่องนี้คือจริงๆก็ไม่ควรให้เหมือนจีนเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวครับ
ยังไงก็กระทรวงต่างประเทศไม่ยอมให้จีนเข้ามาทำอะไรโดยที่เราไม่ไม่ ปล่อยให้เขาทำไม่ได้อยู่แล้วครับ
ที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนมาดูเรื่องการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามชายแดนประเทศไทยอะครับผมทางกตไม่ได้ทราบเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ไม่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของทางกระทรวง ยุติธรรม นะฮะที่เขามีการติดต่อกันซึ่งในในท้ายที่สุดแล้ว ก็คงจะมีการคุยกันในภาพรวมอย่างที่ผมบอกอะผมก็อยากเห็นบูรณาการทุกอย่างร่วมกันนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติอย่างกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเราดูในเรื่องของการต่างประเทศในเรื่องปฏิบัติก็ต้องฟังทางกระทรวงการต่างกระทรวงยุติธรรม ตำรวจทหารที่เป็นหน้าที่ในการปฏิบัติอาจจะบูรณาการยังไงจะจะจะช่วยเหลือกันยังไงก็ก็ก็คงต้องมีการพูดกัน
คือทางสสฝ่ายค้านเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเรื่องนี้คือจริงๆก็ไม่ควรให้เหมือนจีนเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวครับ
ยังไงก็กระทรวงต่างประเทศไม่ยอมให้จีนเข้ามาทำอะไรโดยที่เราไม่ไม่
เขาเข้ามาแล้วค่ะต่อยเขาเข้าไปแล้วอีต่อย ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ไม่ค่อยไม่ปล่อยให้ใครมาทำอะไรเขาเข้ามาแล้วแล้วเขาก็ติดต่อเสร็จแต่ตำรวจไซเบอร์ก็ต้อนรับอย่างดีแล้วเขาก็ประสานงานแล้วเขาก็ไปจี้และเสร็จแล้วเขาไปที่แม่สอดผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนเนี่ยพร้อมกับคณะสิบห้าคนเจ้าหน้าที่ของเขาแถมเขาด่าประเทศไทยจนกระทั่งเฉดหัวนายกเลยจี้จี้หน้าผากนายกมึงเลยบอกว่าทำไมไม่รู้จักดูแลประเทศชาติบ้านเมืองให้ดีเขาพูดภาษาจีนแต่แปลเป็นภาษาไทยอย่างนี้เลยค่ะต่อยขา เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมึงไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่ได้ต้อนรับขับใสและไม่ได้มีการต้อนรับไม่ได้มีใครในกระทรวงการต่างประเทศรู้เรื่องรู้ราวที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีจากประเทศจีนมันมาดูแลมันมาจัดการมันมาจี้เรื่องนโยบายระหว่างประเทศเกี่ยวกับคอลเซ็นเตอร์ที่กลายเป็นปัญหาอาชญากรรมตามภูมิภาคอาเซียนนี่ท่านไม่ทราบได้อย่างไรคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศฉันเนี่ยไม่ได้อยากจะด่ารัฐมนตรีว่าเป็นอีข้อควายอีควายแดงไม่อยากด่าเลยค่ะเพราะท่านน่ะเป็นข้าราชการเก่า และก็ท่านก็มีตระกูลสกุลรุนจ้องทูตไม่อยากด่าเลยค่ะว่าถ้าท่านไม่รู้สี่ไม่รู้แปดขนาดนี้แสดงว่าท่านสละแอดเป็นเหมือนกับไอ้พวกคอกควายอ่ะเอาจริงไม่อยากด่ารัฐมนตรีต่างประเทศเลยจริงๆตั้งแต่รัฐมนตรีต่างประเทศเปลี่ยนจากปานปีเป็นอีนี่อ่ะกูบอกเลยว่ารัฐบาลมึงหมดราศีไปเยอะเลยอีตุ้งติ้งอีทูตนอกแถวที่เดินตามตูดทักษิณแซ่อวยซึ่งคอร์รัปชันชาติเนี่ยและมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยกูมองว่าไม่มีสง่าราศีตั้งแต่ต้นแล้วอีตุ้งติ้งโอเคนะคะ น่ะเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าไม่ทราบว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนลงพื้นที่ในชายแดนไทยเราควรจะต้องยังไงเราควรที่จะต้องไปจัดการว่าเราจะต้องมีนะทีมการต่างประเทศไม่ใช่ให้เขามานั่งชี้นั่นชี้นี่ชี้ตอนนี้เขาชี้นั่นชี้นี่ชี้หัวรัฐมนตรีชี้หัวรัฐมนตรีชี้ชี้ชี้หมดเลยแล้วผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศมาปุ๊บชี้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 จนกระทั่งนายกรัฐมนตรีมึงหงายเงิบไปแล้วเข้าใจที่พูดนี้ไหมคะ เราเนี่ยขอโทษนะคะไม่มีปัญญาในการบริหารชาติก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ขณะเดียวกันเราปล่อยให้กับผู้ช่วยรัฐมนตรีจากประเทศจีนสุ่มสี่สุ่มแปดมานั่งชี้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  ถึงแม้นายกรัฐมนตรีเราจะห่วยแตกแต่อีผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ย มันพูดกระแทกบอกว่าพวกคุณไม่ดูแลบ้านเมืองเลยเหรอเนี่ยมึงคิดว่ามึงเนี่ยจะเอาหน้าไปไว้บนคอบ่าได้อย่างไรกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยอีตุ้งติ้งสดิ้งแสดเนี่ย มึงไม่มีสระแอดอะไรที่จะต้องไปชูหน้าแล้วไปจีนไปอะไรล่ะมึงจะแก้อะไรได้ล่ะในเมื่อเขามาประจานมึงถึงถิ่นเลยอ่ะเขาประจานมึงโดยที่มึงเนี่ยไม่รู้เรื่องไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้สระแอดอะไรเลยถามนายกรัฐมนตรีแม่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่รู้เรื่องถามรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีต่างประเทศก็ไม่ทราบว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนลงพื้นที่ชายแดนไทยแต่เราเนี่ยนะก็ไม่ไม่ต้องการเราต้องการบูรณาการอะนะแต่เราเนี่ยก็ไม่อย่างนั้นอยู่แล้วเราไม่ต้องยอมให้ใครเนี่ยมาละเมิดอะไรในประเทศไทยเราเขาละเมิดไปแล้วไอ้ควายเขาลงพื้นที่ชี้สี่ชี้แปดไปแล้วเขาไปแม่สอดมาไอ้ควาย
ที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนมาดูเรื่องการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามชายแดนประเทศไทยอะครับผมทางกตไม่ได้ทราบเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ไม่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของทางกระทรวง ยุติธรรมนะฮะที่เขามีการติดต่อกันซึ่งในในท้ายที่สุดแล้ว ก็คงจะมีการคุยกันในภาพรวมอย่างที่ผมบอกอะผมก็อยากเห็นบูรณาการทุกอย่างร่วมกันนะครับในส่วนของ
บูรณาการร่วมกันในเลยล่ะเขามาชี้สี่ชี้แปดชี้นั่นชี้นี่ชี้หน้านายกรัฐมนตรีของประเทศมึงว่าไม่มีปัญญาดูแลประเทศชาติเหรอเขาพูดออกสื่อไปทั่วเลยบอกว่าพวกคุณน่ะทำไมถึงไม่ดูแลเรื่องปัญหาพวกนี้เลยเขาพูดแบบนี้เลยไม่เชื่อมึงไปดู เว่ยป๋อและต่างๆเว็บไซต์จีนแม่งพูดออกหมดเลยประเทศมึงอะชิบหายแล้ว
เราดูในเรื่องของการต่างประเทศแต่เรื่องปฏิบัติก็ต้องฟังทางกระทรวงการต่างกระทรวงยุติธรรม
เราดูแค่เรื่องการต่างประเทศก็นี่ผู้ช่วยรัฐมนตรีของเขาเนี่ยมาจากต่างประเทศไม่เกี่ยวกับกระทรวงการต่างประเทศของมึงหาพ่อมึงเหรอตรงไหนที่กระทรวงการต่างประเทศไม่รู้เรื่องตรงไหนที่ไม่เกี่ยวกับกระทรวงการต่างประเทศก็ผู้ช่วยรัฐมนตรีของประเทศจีนลงเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ นั่งรถเป็นขบวนมาจนกระทั่งถึงสำนักงานตำรวจแล้วก็ไปโผล่ที่ประเทศที่ข้างบ้านโน่นกับประเทศตรงตรงไงตรงไงชายแดนเมียนมา ไปโผล่ที่แม่สอดกูถามว่าตรงไหนที่รัฐมนตรีต่างประเทศไม่เกี่ยว ท่านจะบูรณาการอะไรล่ะนาทีนี้บูรณาการไม่ทันแล้วค่ะเขาจัดการเองหมดแล้วประเทศจีนน่ะและอย่างไรก็ตามแต่นะผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศจีนไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมคณะพร้อมกับตำรวจพร้อมกับอะไรต่างๆประสานงานเรียบร้อย และนอกจากนั้นสิ่งที่เรื่องเป็นเรื่องที่น่าแตกยิ่งสุดนั่นก็คือว่าเขามาพร้อมกับข้อมูลว่าใครก็ใครที่เป็นข้าราชการในประเทศไทยรัฐมนตรีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังของขบวนการค้ามนุษย์บ้างเขาเอาข้อมูลนั้นให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านรู้หรือยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านรู้หรือยังท่านนายกรัฐมนตรีตุ้งติ้งสะดิ้งสีท่านรู้หรือยังเนี่ย นี่ท่านรู้หรือยัง ว่าประเทศมึงอะโดนประเทศจีนฉีกหน้าอกแล้ว นี่มึงรู้หรือยัง และที่มึงบอกว่าจะไปเจอสีจิ้นผิงเนี่ยสีจิ้นผิงบอกมึงไหมว่าเขาส่งรัฐมนตรีส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีมาที่ประเทศมึงหลอยหลังมึงอะแหม พวกมึงนี่ อ่อนด้อยทางปัญญาแล้วจะมาเป็นรัฐมนตรี
ฟ้านะครับพากับทางผู้นี้ไปดำเนินการหารือกับ
อันอันนี้น้องอ่านเลยนะ
ครับกับทาง คู่สัญญา
ซึ่งอำนาจจริงๆแล้วก็เป็นการไฟฟ้าใช่ไหม
ทุกอย่างต้องยึดตามหลักกฎหมาย
คุณคุณตัดสินใจยัง
แต่ว่าเกิด
แต่ท่านเลขา คุณตัดสินใจคือไงฮะสุดท้ายเมื่อข้อมูลแล้วเรายื่นไปแล้ว แล้วคุณบอกว่า
คือคือมันการเป็นการส่งข้อมูลให้การไฟฟ้าใช่ไหมแต่การไฟฟ้าก็ไปพิจารณาเอาข้อมูลไปพิจารณากับคู่กรณีคือผู้บริษัท
ต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดไฟฟ้าตัดน้ำตัดไฟของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งปัจจุบันปรากฏว่าไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะทำตัวเป็นบริษัทอะไรก็ตามแต่มันซื้อไฟ เพื่อที่จะต่อไฟเข้าไปแล้วการไฟฟ้าภูมิภาคแม่งเสือกต่อเข้าไปให้ และปรากฏว่า ไฟและอะไรต่างๆใช้จากประเทศไทยมึงนึกดูก็แล้วกันว่าสีจิ้นผิงมันไม่เดือดได้ยังไง ในเมื่อประเทศไทยตามตะเข็บชายแดน การไฟฟ้าหรือใดๆอำนวยความสะดวกให้แก่อีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยการส่งไฟไปให้มันใช้เพียงแค่มันจ่ายสตังค์ พอรัฐบาลจีนส่งข้อมูลมาอีแซ่อวย นะ ไหวตัวทันมากกว่าอีลูกสาวมันอีแซ่อวยก็เลยไปปราศัยแล้วก็ประกาศว่าอย่างนั้นอย่างนี้ตัดไฟตัดน้ำตัดนู่นตัดนี่ปรากฏรัฐมนตรีมหาดไทยอนุทินชาญวีรกุลบอกว่านายกไม่เห็นสั่งเลย ส่วนคนอื่นที่นอกเป็นที่ไม่ใช่นายกไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นรองนายก ภูมิธรรมหรือว่าเป็นทักษิณแซ่อวยเขาไม่ใช่นายกนี่ เขาไม่ใช่นายกนี่เขาจะมาสั่งผมได้ยังไงอ่ะ นายกยังไม่เห็นสั่งอะไรเลยเอาอีตุ้งติ้งมึงยังไม่ได้สั่งหรือไงไอ้เรื่องนี้อ่ะไอ้เรื่องที่ประเทศจีนเขาบอกว่ามึงอ่ะประเทศมึงอ่ะไปอำนวยความสะดวกให้น้ำให้ไฟไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่ะมึงยังไม่ได้สั่งหรือยังไงอนุทินบอกว่ามึงยังไม่ได้สั่งอะไรเลยแต่พ่อมึงอ่ะจะไปสั่งข้ามหน้าข้ามตาไม่ได้พ่อมึงไม่ใช่นายกพ่อมึงเป็นนักโทษพ่อมึงกำลังจะไปมาเลเซียพ่อมึงจะหนีหรือไม่หนีก็ยังไม่รู้เลยพ่อมึงอ่ะจะมาสั่งราชการแผ่นดินได้อย่างไรกันคือรัฐมนตรีมหาดไทยเขาว่ามาอย่างนี้ไง ฉันก็เลยเล่าให้เธอฟังว่ารัฐมนตรีมหาดไทยเขาเล่ามาอย่างนี้รัฐมนตรีมหาดไทยอนุทินเนี่ยเขาบอกว่าพ่อมึงเป็นใครเหรอ เขาจะฟัง คนที่ดำรงตำแหน่งนายกเท่านั้นแล้วนายกสั่งหรือยังเขาบอกว่ามึงไม่ได้สั่ง เขาบอกมึงไม่ได้สั่งอีตุ้งติ้ง